ใครที่กำลังมองหารถใหม่ไมล์น้อยต้องคันนี้เลยทุกคนค่ะน้องคือ Honda Civic FE ที่โฉม Minor Change แล้วทุกคนน้องเป็นปี 24 นะคะ แล้วราคาบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะ ใครที่รายได้ 40,000 บาทขึ้นไป สามารถกู้คนเดียวได้แล้วทุกคนดูดิ แล้วน้องได้เป็น RS ใหม่ที่ดูสปอร์ตขึ้นมากๆเลยนะคะ และนี่ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยทุกคนค่ะ และได้ล้อยางของ Michelin Pilot Sport 5 แล้วทุกคนโอ้โหยางดีมากและนี่เลยนะกระจกเป็นสีดำตัดกับตัวรถเลยทุกคนค่ะ มีไฟเลี้ยวให้ปลายกระจกเรียบร้อยแล้วด้ามจับเป็นปุ่ม keyless ให้แล้วนะคะ เปิดให้ดูด้านในนี่น้องได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ พร้อมกับเบาะหนังสลับกับผ้า Alcantara แบบนี้แล้วดูคอนโซลหน้ารถสิ เป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะแอร์ยาวมากทุกคนค่ะแอร์เป็นรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ เปิดให้ดูโครงสร้างเดิมๆเลยทุกคนค่ะเห็นไหมเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานเลย บอกเลยนะคะว่าคันนี้เดิมๆจากโรงงานไม่มีแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เปิดให้ดูด้านหลังกันบ้าง นี่ ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆ มีแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคนที่ขี้ร้อนนะคะ แอร์เย็นมากนะคะมาเดี๋ยวให้ดูที่เก็บสัมภาระบอกเลยว่าที่เก็บสัมภาระคือกว้างมากๆเพราะว่าน้องพับเบาะได้นะคะ นี่เลย น้องพับเบาะได้จากด้านนอกเลยนะคะนี่มีถาดรองของ Civic FE ตรงรุ่นเลย นี่อุปกรณ์นะคะ ปั๊มลมฉุกเฉินอยู่ครบๆเลย แล้วจะบอกว่าเลขไมล์คันนี้แค่ 9,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวพามาดู แล้วคันนี้นะคะจองทำเรื่องแค่ 99 บาทเท่านั้นมา นี่ เลขไมล์นะคะ 9,400 กิโลเท่านั้นทุกคน โอ้โห เป็นไงน้อยมากแล้วได้เป็นปี 24 นะคะ พวงมาลัยแน่นอน พวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control ล็อกเลย paddle shift มีให้แล้วเรียบร้อย ถัดมาที่หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไร้สายได้แล้วทุกคนค่ะ โอ้โห คือครบๆเลยคันนี้นะคะ บอกเลยนะจ๊ะว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าคันนี้น้องได้เป็นลำโพง Bose 12 ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักข้อความ TikTok หรือว่าทักข้อความบ้านเขียวมาก็ได้นะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและติดตามไว้ให้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย